เป็นบางที่นะมันไม่ทั่วไป
เนาะ อืม
น้ำยาหยุดสนิม
ครับ
พอทาแล้วมันจะออกสีดำเลย
ครับผม
นะครับ แลนนี่นะครับ ต้องรื้อเป็นชิ้นใช่ไหมลูกเอง
ครับต้องรื้อเป็นชิ้นมาครับ
ถ้าไม่เป็นชิ้นนี่จะพ่นสีไปก็เหมือนกับหมก
อืม
ขนาดดูคอนโซลนี่ครับเนี่ยคอนโซลเนี่ยดูถ้าไม่รื้อออกมานี่ด้านในนี่สนิมเกอะกัง
อันนี้ลุงอึ่งต้องพ่นด้วยไหมฮะ
นี่ทำความหมด
เราต้องทำความสะอาดให้ดีก่อนเราถึงจะพ่น
โอ้แล้วอย่างสนิมนี่เราต้องยังไงลุงต้องขูดออก
เดี๋ยวเราต้อง อาจจะต้องไปซื้อกายิงทรายมายิงมันจะได้สะอาด
โอ้
ยิงให้ขาวเลย
คือยังไงมันก็ต้องยิงทรายอะเนาะ
แล้วก็พ่นสีพื้น
ครับ ครับ
กันสนิม
อืม เป็นอะไรที่งานที่เหนื่อยเนาะ ถ้าไม่ใจรักนี่เหนื่อยจริงๆเพราะรถแลนมันต้องโอ้โหมันหลายปีอะนะลุงเนาะ
ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้ โอ้รถมันหลายสิบปีแล้ว
ครับผมแล้วคุณสารวัตรมีอะไรจะบอกผู้ชมไหมครับว่า
ก็ ผมมั่นใจนะว่าลุงอึ่งเขาทำมานานแล้วเนี่ยว่า
อ่า
ก็ถือว่าเป็นช่างที่มีความชำนาญพอสมควรก็ไม่ได้ ซ่อมเฉพาะ แลนอย่างเดียวหรอกแต่รถ
ครับ
ดับเพลิงขนาดใหญ่และเรือดับเพลิงขนาดใหญ่เนี่ยแกก็ทำของแกมา
ครับผม
ผมถือว่าถ้าใครได้ให้แกทำเนี่ยผมว่านะรถคันนี้ รถคันนั้นนะพูดถึงก็น่าจะ ได้สีที่ดีนะ
อืมครับผม
ยากนะครับเนี่ยยากที่จะหาช่างแบบนี้ก็ดูแล้ว มีความพยายามครับด้วยความชำนาญผมว่านะด้วยความชำนาญเนี่ยต้องลอกให้หมดเลยนะผมว่า
อืม
ไม่งั้นไม่ได้ดีพ่นเดี๋ยวก็พองแล้วถ้าใช้น้ำยาลอกสีแล้วมันยังไงฮะมันจะไวกว่านี้
ใช้น้ำยาลอกสีผมว่าไม่ไหวนะ พอเราเอาน้ำยาลอกสีทาไปแล้วเนี่ยถ้าเราเอาน้ำยาออกไม่หมดเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สีมันก็จะพอง
อ๋อพอง
พอใช้ไปแล้วมันจะพอง
โอกาสที่ล้างไม่หมดนี่มีเยอะ
สูงมาก
มันจะแทรกเข้าไปตามนี้ใช่ไหม
ไอ้ตามหลุมเนี่ยตามหลุมตา
ตาม อะไรเนี่ย ตามหลุมตามอะไรพวกนี้นะตามหลุมตามแทรกเข้าไปตามที่มันมี
มซอกเนี่ยมันจะซึม
แล้วก็ พอเราพ่นสีเข้าไป
พอตีเข้าไปแล้วสีมันจะเปียก
ปึ๊บ เปียกใช่ไหม
มันจะไม่แห้งแล้วพอขูดก็หลุด
อืมเหมือนรถผมเลยอ่ะ
พองหลุด
พ่นมาหลายปีแล้ว พอสงสัยมันคงลอกกันอย่างนั้นน่ะเนาะ
แล้วเอาอะไรไปขูดมันจะหลุดแบบกรอบเลย
โอมหลุดหมดอ่ะ เออครับผม
อ๋อนี่คือความหมายของ จะไม่ใช้น้ำยาลอกสีเป็นอันขาด
ผมไม่ใช้นานแล้ว ผมทำนี่ผมไม่ใช้นานแล้ว
ไม่ใช้นานแล้วนะ
ครับอืม
พอใช้แล้วเอาออกไม่หมด
เอาออกให้หมดเราต้องใช้วิธีการลอกครับ
ครับ
ด้วยวิธีการไหน
ลอกดิบบ้างแล้วก็ใช้
ก็ช่าง ใช้เครื่องมั่ง
เครื่องปัดมั่ง
นี่นะครับ
ระยะเวลานี่สักกี่เดือนนะทำกันนี้สักกี่วันถ้าจะเสร็จจริง
ก็ประมาณสักเดือนกว่าๆ
เดือนกว่าๆงานละเอียดเนาะ
เดือนกว่าก็เวลาก็พอประมาณนะ
ครับผม โอเคครับมีอะไรจะกล่าวกับคุณผู้ชมหน่อยครับว่า
ครับก็เรามาเจอนะครับเรามาเจอช่างสีอันนี้ ที่มีความชำนาญแล้วก็ อยู่กับผมคบกับผมก็มาก็นานพอสมควรวันเนี้ยนะฮะ ก็มาดูการทำสีซึ่งวานมาทำหน่อย
ครับ
เวลาก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ วานมาทำหน่อยก็เลยให้มาทำคันนี้ครับ ที่เราทำเครื่องเกียร์ไปแล้วที่ได้ถ่ายทำไปแล้วนะครับทำเครื่องเกียร์
ครับ
ช่วงล่างเบรกอะไรทำไปหมดแล้วก็เลยตอนนี้เหลือสีสุดท้ายแล้ว
อืม
เหลือสี
ก็ถือว่าได้ถ่ายทอดวิทยาทานเนาะ
วิทยาทาน
กับคนผู้ชมอาจจะไม่จำเป็นต้องทำกับเราหรือเป็นแนวทางที่เราจะทำยังไง
เป็นแนวทางครับว่าการ ซ่อมสีพ่นสีเนี่ย มันต้องลอกแล้วกัน
อ่ะโอเคครับผม
ครับสวัสดี